จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็คือจะเป็นน้ำตกลับๆที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคน เกือบ 100% แหละไม่เคยได้ยินชื่อนี้ ซึ่ง มันเป็นน้ำตกที่ ผมก็ผ่านตาอยู่นะแต่ไม่เคยสนใจจะเข้าไปเพราะไม่คิดว่ามันจะสวย
รู้ไหมว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ที่เราได้ออกเดินทางมา ผมทำงานติดต่อกันต่อเนื่องกันมา ประมาณ3อาทิตย์ เกือบ4อาทิตย์ 4อาทิตย์เลยไม่ใช่3อาทิตย์ เดือนนึงอ่ะ คือไม่ได้ไปเที่ยวเลย คลิปก็ บาจีนก็ลงไว้เยอะอ่ะ ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนบ้าง ช่วงเวลาที่ผ่านมา นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดงานล้นมือ ร้านโหน่งเปิดเหรอ บะหมี่เกี๊ยวโหน่ง GPS บอกว่าเลี้ยวตรงนี้ ตอนนี้เราจะไปตาม GPS เลยนะครับ มันก็จะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งในการขับรถตาม GPS ก็คือ เรา ถูกกำหนดไป ตามที่ AI คำนวณ เราไม่ได้กำหนดตัวเอง มันตื่นเต้นไง No plan GPS plan ให้เรา ไป Let's go GPS บอกให้เลี้ยวทางนี้เฮ้ยถนนเส้นนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย ว้าว เฮ้ย สวยนะ มีทุ่งนาล้อมรอบเลย โอ้ อ๋ออย่างสวย ว้าว คือดีมาก รู้สึกสดชื่นมากๆ ถ้าตัดต้นไม้ที่รกๆนี่ออกนิดนึงนะ โคตรแจ่ม เนี่ยโอ้โหอย่างแจ่มเลย เป็นถนนเล็กๆแคบๆเหมือนทางไปนานะครับผม ข้างหน้าเหมือนฝนตกยังไงไม่รู้ เฮ้ย บ้า ไลฟ์สดอะไรไม่ได้ไลฟ์เพื่อน เด็กตะโกนมาอะไรไลฟ์สดเหรอ ไม่ได้ไลฟ์ เฮ้ยถนนพังว่ะ โอ้ เหมือนเขาขุดวางท่อ อะไรอีกอย่าง จะไปได้ไหมเนี่ย ถนนหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ถนนหายเปล่าเนี่ย ถนนไม่ได้หายไปไหนนะครับยังไปได้อยู่ มันไม่ทางไปวัดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อถนนตรงๆน่าจะตรงนี้ แต่ตรงนี้เหมือนเขาจะวางท่อนะครับ ว้าว ว้าว สวยมากเส้นทางนี้ ทุ่งนาตลอดสองข้างทางนะจ๊ะ ด้านหน้าเป็นภูเขาคือไม่เหมือนกับอยู่ภาคกลางอะเหมือนเป็นภาคเหนือหรือภาคอีสานตอนบนจังหวัดเลย วันนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วไม่งั้นสวยกว่านี้เยอะ ปกติเดือนกันยาต้องมีข้าวเต็มไปหมดเลย วอล์ก วิมานผงพูลวิลล่า ข้าวไม่มีเลย เสียดายเสียดาย ถ้าตรงนี้มีข้าวนะสวยมาก โอเค ตรงไปไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวเขาว่ากัน เดี๋ยวเราเข้าไปแวะชมอ่างเก็บน้ำทรายทองครับ ในช่วงของเดือน กันยายนว่าจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ปีนี้เรามาหรือยัง ยังไม่ได้มา จำได้ว่ามาปีที่แล้ว ไปดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเราภายในวันนี้ อากาศเย็นๆ เหมือนฝนเพิ่งตก โอ้หมอกลงเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เลี้ยวขวาไปสถานปฏิบัติธรรม เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยมาถึงแล้ว จอดก่อนแป๊บนึง เราเดินไปดูสปิลเวย์นะครับว่าจะเป็นแบบไหน นี่คือสปิลเวย์ฝายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย น่าเล่นเว้ย โอ้ยเล่นน้ำได้เลยเนี่ย แต่ขึ้นยังไงครับ ลงไปแล้วขึ้นยังไง อาจจะแบบ ลื่นตกลงไปสมมุตินะ สมมุติลื่นตกลงไปแล้วขึ้นยังไง ปีนท่อเหรอ ไม่ได้มั้งต้องเอาเชือกแล้วล่ะ
นี่นะครับฝายน้ำล้น ว้าวน้ำใสเลยอ่ะ น่าเล่นอยู่นะ ทุกคนคิดว่าเราสามารถสไลด์จากตรงนี้ลงไปได้ไหมผมคิดว่าได้นะ เนี่ย เฮ้ย <laughs> สไลด์ได้นะ แต่ดูบรรยากาศในตอนนี้ดิ หมอกลงเต็มๆอย่างดีอ่ะ โอ้ หมอกลงด้านบนนะครับ สวยงามมาก
ปีที่แล้วถ้าใครดูอยู่นะ ผมลงไว้3อ่างนครนายกที่แบบ สวยน่ามาเที่ยวอะไรประมาณนี้ ก็มีอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์น้ำทรายทองและอ่างเก็บน้ำ ห้วยปือ ปีนี้เราจะกลับมาสำรวจอ่างเก็บน้ำทรายทองนิดนึง แต่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของคลิปนี้นะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลย นี่จุดที่เราลงไป ที่มันมีน้ำตกที่คนมาถ่ายเยอะ แล้วก็คนเดินไปได้ แต่ตรงนี้น้ำมันตื้นไง จริงๆเราสามารถเดินไปได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเดินสะดุดอะไรหรือเปล่า ทางต่อไปเป็นรีสอร์ทงั้นเหรอ เขาบอกว่ามันมีน้ำตกทรายทองอยู่ด้านในด้วย แต่ผมไม่เคยเข้าไปนะ เพราะว่า ดูตามรีวิวแล้ว คือเขาบอกว่ามันรกมาก เดี๋ยวจะลองขับไปนิดนึง ถ้ารกจริงๆ อันตรายจริงๆ เราจะไม่เข้าไป ทางเลี้ยวไประเบียงไพร วอลเล่ ตรงไปน้ำตกทรายทอง น้ำตกคลองตาอินไปทางนี้ เล่นน้ำนี่มีป้ายเขียนว่าเล่นน้ำด้วย เฮ้ย ไปได้จริงเหรอ เดี๋ยวไปดูจริงดิ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเลยเนี่ย ลองดูดิ มีที่เล่นน้ำอะไรไหม มีบ้านคนด้วยเหรอในนี้ เฮ้ย เราเพิ่งรู้มาก่อนนะว่ามีบ้านคน มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตป่ะ อ้าว ไหน เล่นน้ำแค่นี้เหรอ คือยังไงเนี่ย คือเล่นน้ำอะไรวะ มันเป็นจุดเล่นน้ำหรือยังไง ไม่รู้อะ ตรงนั้นเขตอุทยานแห่งชาติ แล้วก็มีที่กั้นเอาไว้ ไม่รู้อะ ไปถามคนก่อน ใจเย็น
ตัวกลับแล้วมันจะลงร่อง
นี่คือน้ำตก
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้เขาเรียกสระมรกตครับจะมีน้องๆนั่งอยู่นั่นหลายคนข้างในครับ
อ๋อ
เข้าไปดูได้ฮะ
ผมเห็น ทางตรงนั้นอ่ะ มันเป็นทางไปน้ำตกเหรอครับ
ใช่ครับ เขาปิดครับ
นะเอาไปกินด้วยป่ะ
อ๋อ รกอยู่ใช่ไหม
อ๋อไม่พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมที่จะแวะ รีสอร์ทเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรม
โอเคทุกคนนี่ก็เป็น จุด ที่มีป้ายเขียนว่าจุด เล่นน้ำ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วก็เข้ามาง่ายด้วยนะ ทางเดินอยู่ไหนก็คือเราต้องเดินลงไปในน้ำนี่เลยเหรอ แต่น้ำใสอยู่นะ น้ำมาจากป่า ทางเดียวกับ อ่างเก็บน้ำเอ้ยไม่ใช่ อะไรทรายทองนะ น้ำตกทรายทองโอ้น้ำยังใสเลย ผมไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนนะครับถ้าจะเปียกคือต้อง เปียกแล้ว เดี๋ยวลองเดินตรงนี้ก่อน ไป let's go เดี๋ยวค่อยเปียกสักหน่อยนึง ทางนี้ไปไหน ทางก็ไม่รกนะ อันนี้สุดทางแล้ว ว้าว นี่ เล่นน้ำได้ไหม โอ้ เขาเรียกที่นี่เป็น น้ำตกทรายทองแล้วกัน สระมรกตอะไรมันไม่ได้เขียว แต่มันก็ใสอยู่นะ นี่ ได้อยู่นะ พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ที่หนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จัก แต่ก็ต้องลองมาสักครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบนี้ผมนึกว่าเราต้องเดินไปในป่าแล้วก็อะไร ต่างๆมากมายกว่าจะไปเจอมันคือเข้ามานิดเดียวครับ เข้ามานิดเดียวจริงๆแล้วก็ได้เจอแล้ว ที่ก็กว้างอยู่นะ สมมติว่า เราไปที่อ่างเก็บน้ำไอ้ ลานรัก ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือเปล่า บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็มาถึงถนนเลียบอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะครับ ป้ายน้ำตก น้ำโจน200 เมตร เขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกที่เรา สามารถเห็นได้แบบชัดเจน จากที่ไกลๆแล้วก็เดินเข้าไปพิชิตด้านในนะครับ
เป็นสถานที่ข้าม รีสอร์ทห้วยน้ำโจนนะครับ อันนี้คือ ทางเข้าสู่น้ำตกห้วยน้ำโจน ลำธารธรรมชาติน้ำยังไม่เยอะ สวยแล้วนะ ตรงนี้สวยแล้ว เป็นการที่ สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ เรียกว่าจุดลับเลยก็ได้ครับ อ๋อ ถนนไม่มีแล้ว ต้องเดินไปเหรอ ไม่ใช่
ไม่รู้มีสัญญาณโทรศัพท์ข้างในบ้างหรือเปล่านะ แล้วจุดนี้ก็คือจุดที่เรียกว่าทางเข้าน้ำตกห้วยน้ำโจน เป็นทางที่เราโอ้โหรองเท้าเราลื่น น้ำใสนะครับดูดิ นี่ โอ้ สวยอยู่นะเฮ้ยมันเล่นน้ำได้เลยเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำตกโนเนมแล้วก็โหเล่นไม่ได้ ไม่สวยอะไรที่เนี่ยโหได้เลยนะ โหทุกคนดูดิ โอ้ ไม่รู้ว่าเดินได้ เราควรจะเดินได้แค่ไหนนะครับ แต่ก็ไปนิดนึงนิดนึงเรื่อยๆ โหลื่นอยู่นะ โอ้ ใสสะอาด โอ้ ลองปีนขึ้นไปสักระยะหนึ่ง โอ้เย่
ต้องเดินฝ่าลำธารนะครับผม อย่าลื่นเด้อ เอ้า เริ่มรกแล้ว ลองเข้าไปอีกนิดนึง ว่าเล่นได้แค่ไหน พอ เหมือนบางจุดเขาก็ ทำเอาปูนมาไอ้นี่ไว้นะ Let's go Let's go เดินต่อ พอ ตรงนี้เป็นสระเป็นแอ่ง โอ้ ปวดฉี่ สามารถเดินในน้ำและน่าจะไปตรงนี้ได้อยู่นะ ไปทุกคนเราไปกันต่ออีกนิดนึง น้ำน่าจะเดินได้ น้ำตื้นเล่นน้ำได้เลย ลื่นเลยต้องรอดสระ เดินป่าเดินป่า โอ้ ลื่นไหม น่าจะลื่น ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ ไฮไลท์แล้วนะครับ แล้วก็สวย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยเป็นระดับต้นๆของที่นี่ ทางที่จะขึ้นไปด้านบนค่อนข้างจะลำบาก อันนี้เรา ออกไปฐานข้างนอกก่อน เพราะว่า มันมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกหนัก กลัวว่าเผื่อแบบน้ำป่าอะไรมาอย่างเงี้ย จะหนีไม่ทัน แต่ว่าที่นี่ได้นะครับได้ ผ่านอยู่น้ำใส แล้วก็ location ดี อย่า โอเค มอเตอร์ไซค์ยังอยู่ <laughs> คือหลายอย่าง ที่เรากังวล นะดูดิสวยอยู่นะ ทุกคน สวยสวยสวย โอเคทุกคนสดชื่นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำตกห้วยน้ำโจนนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อในน้ำตกที่ ได้รับการบอกว่าน้ำตกแถวนี้ที่วัยรุ่นไปกันเยอะสุดนะครับ แต่ว่าคือผมเคยไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู เพราะว่าคราวที่แล้วที่ไปอ่ะก็คือปีก่อน ก็คือมันไม่มีน้ำเลย นั่นก็คือ ไม่รู้ไป